ข้อเหวี่ยงนะครับ เพลาข้อเหวี่ยง ของอ่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ดูใกล้ๆ ห้าสิบจุด ศูนย์สอง ถึงห้าสิบจุด ศูนย์ห้านะครับผม ที่วัดได้คร่าวๆนะครับ ก็น่าจะประมาณห้าสิบ ห้าสิบมิลนิดๆนะครับ นี่ผมก็ได้ทำการถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าชุดเกียร์ผมก็เอาไว้แบบนี้นะครับ เอาไว้แบบนี้ก่อน แล้วผมไป หาซื้ออุปกรณ์แล้วก็ จะมาใส่นะครับ นี่ตัว balance ก็ น่าจะอยู่ตำแหน่งนี้นะเขา mark ไว้นะครับ น่าจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว balance ก็สำคัญนะครับ สำคัญมากเลย เป็นตัวถ่วงนะครับ ตัวถ่วง ให้มันหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ไปต่อนะครับ นี้ลืมวัดขนาดลูกสูบครับ ขนาดเสื้อสูบนี่มัน เดี๋ยววัดให้พี่น้องดูก่อน เสื้อสูบนี่นะ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ เสื้อสูบผมวัดได้ หกสิบสามนะครับ หกสิบสามมิลนะครับ ความโต ความโตของลูกเนี่ย หกสิบสามมิลนะครับ ก็ใหญ่ ใหญ่มากนะครับ ร้อยห้าสิบ แต่ลูก หกสิบสามมิลแล้วใหญ่มากๆนะครับ ถือว่าใหญ่ อันนี้นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย การล็อกแบบนี้นะครับ การล็อกแบบนี้นะครับ การล็อกแบบนี้เพราะว่านะครับ การล็อกเพราะว่า ลูกปืนเนี่ย ลูกปืนก้านเนี่ยได้แตกตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็มีเสียงดังแตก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 ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ซ่อมนะ พอเราไม่ซ่อมก็ ลูกปืนด้านในนะครับ มันจะ มันจะแตกอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นผงแล้วก็ทำให้ไปล็อกตัว อุดรูตรงนั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ก้านมัน มันล็อกนะครับ หมุนไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย นี่ลูกสูบเป็นรอยหมดเลยนะ โอเคนะครับ ก็รายละเอียดก็ไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซ่อมลูก ก้านติดนะครับ ก้านติดแล้วก็ ก้านติดแล้วก็ไอ อะไรนะ ลูกสูบเป็นรอยครับ เราต้องจดรายการไปซื้อของนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็เป็น แหวนครับ ลืมถ่ายนี่เป็นอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องรถเขานั่นแหละอันนี้ก็เป็นแหวน อีกฝาครอบนะเดี๋ยวเอามาใส่ตรงนี้ไว้นะครับ ใช่ของตัวนี้ป่ะตัวนี้อ่าตัวเล็กนะครับ แหวนเกียร์นะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับผม นี่ความโตจากลูกปืน ฝั่งจานไฟนะครับแล้วก็ จับตั้งแต่ลูกปืนมาถึงขอบ ขอบข้อเหวี่ยงฝั่งนี้นะครับ ได้เจ็ดสิบหกนะครับผม นะครับเจ็ดสิบหกนะครับ เป็นพลาสติกจริงแต่ว่ามันวัดได้ค่อนข้างมาตรฐานนะเพราะว่าเทียบกับ กับตัววัดแล้วนะไม้บรรทัดก็เท่ากันนะครับ โอเคนะครับ นี่ของ ซี บี อาร์ นะครับ ของ ซี บี อาร์ กว้างสุดเจ็ดสิบหกนะครับรวมลูกปืนด้วยนะครับ มือสั่นนะครับถือมือเดียวโอเคนะครับ โอเคโอเค ครับวันนี้ผมก็อยู่ร้านลงกลึงนะลงกลึงคว้านเสื้อนะครับของคว้านเสื้อ ก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะครับถ้าหากถ้าหากใครอยาก มาคว้านเสื้อเองหรือว่าอยากทำอัดก้านอัดก้านหรือว่า มาทำพวกกลึงเกี่ยวกับพวกเสื้อสูบลูกสูบนะครับ แวะเข้ามาหาช่างธงได้อยู่ที่ หมู่บ้านดีเคนะครับหมู่บ้านดีเค ถ้าไป ถ้าเรามาทางถนนกาญจนาภิเษกก็เข้ามาได้เลยนะครับเลยปั๊มน้ำมันซัดโก้หรือยังไงเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ เลยน้ำมันปั๊มซัดโก้แล้วก็มันจะมีสะพานลอยเราก็เลี้ยวเข้ามา ในซอยหมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวตามโค้งมานะครับไม่ไกลนะครับอยู่ดังด้านซ้ายมือนะครับผม อยู่ด้านหลังนะครับที่พี่เขาทำงานอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เอา ก้าน นี่ผมเอาก้านสูบมาอัดนะครับก้านสูบมาอัดแล้วก็เอา เสื้อสูบมาคว้านด้วยนะครับ อันนี้ข้อเหวี่ยงที่ไปอัดมาใหม่นะครับผมไปอัดมาใหม่แล้วก็ ขนาดที่ได้นะครับก็ แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมืดไปหน่อยนะครับเจ็ดสิบหกเหมือนเดิมนะครับผม เจ็ดสิบหกมิลเหมือนเดิมนะครับ จับขอบ จับขอบลูกปืนนี้ แล้วก็มาจับขอบตัวนี้นะครับ ตัวฐานตัวนี้นะครับ ได้เจ็ดสิบหกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าตำแหน่ง ได้เลยนะครับ นี่ก็ ลูกปืน ก้านใหม่นะครับ ก้านใหม่ ก้านใช้ ของ Honda นะครับ ของเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของเดิมของเก่านะครับ ของเก่ามันจะ ปกติมันก็จะเป็น ผิวเดียวกันนะครับ ปกติมันจะเป็นผิวเดียวกัน ทีนี้มันสึกนะครับ เนี่ยเป็นร่องเลยนะครับ ลึกเลย แล้วก็เป็น เอ่อ มันไม่ค่อยเรียบนะครับ แป๊บนึง เนี่ยสังเกตได้นะครับ มันจะไม่ค่อยเรียบ นะครับ เนี่ย เป็นแผลแล้วก็มันเป็นคลื่นไม่เท่ากันครับ เนี่ย เป็นร่องเลยนะครับ ลูกปืนอันนี้มันแตกละเอียดนะครับ ไม่มี ชิ้นดี ไม่มีชิ้นเหลือเลยนะครับ เอาไปไหนเนี่ย อืม นี่นะครับ นี่คือเปลี่ยนเฉพาะก้านกลางนะครับ เฉพาะก้านกลางแล้วก้านกลางอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับผม มีประโยชน์ <laughs> เอาไว้ ขูดร่องเม็ดได้นะครับ เอาไว้ทำที่ขูดร่องเม็ดได้สบายเลยนะครับ อ่า หนึ่งอันนะครับ แข็งด้วยนะครับ แข็งด้วย นี่คือก้านครับ แล้วก็เสื้อสูบผมยัง ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อันนี้ผมล้าง อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยๆล้างทีละชิ้นนะครับผม เพิ่มด้วยนะครับ นี่น้ำมันนี่ เขอะเลยนะครับ มันเยอะมากนะครับ นะครับ ไม่มี ไม่มีที่วางเครื่องนะครับ ไม่ใช้มืออาชีพเท่าไหร่ <laughs> เอาเก้าอี้นะครับ วางแบบนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ชุดเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ